สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ไปยกรถเจ้า Cbr หกห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้าแจ้งจอดไว้นานนะครับ รถสตาร์ทไม่ติด เช็คเบื้องต้นเลยฮะ ก็ปั๊มติ๊กน่าจะไม่ทำงานนะครับผมก็ทำการรื้อเปิดดูนะครับ โอ้โห ข้างในนะฮะ สนิมกินหมดเลยนะครับ ทางปั๊มติ๊กใช้ไม่ได้เลยนะครับ ข้างในเสียหมด ฝาถังก็เปิดไม่ได้นะครับ เราก็ให้ช่างจัดการนะครับ เป็นช่างจุนแจโดยตรง หรือทั้งระบบล้างใหม่ให้ทั้งระบบนะครับอาจารบีให้ลื่นๆ ทีนี้กลับมานะครับ ก็เราก็ได้ทำการใช้น้ำยาล้างถังโดยตรงนะครับ ล้างสนิมออกให้หมดนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาเคลือบในถัง จัดการซื้อปั๊มติ๊กมือสองมานะครับผม ลูกค้าก็แจ้งให้ service รถได้เลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็น เปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ทั้งในหม้อน้ำและถังพักน้ำ จัดการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ หัวเทียนบอร์ดหนึ่งสูบนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนกรองอากาศนะครับของเบอร์ศูนย์แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แอมซอยกรองน้ำมันเครื่องโอยบุญนะครับ จัดการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ของเราใช้ไล่ทั้งระบบนะครับ น้ำมันเบรกทั้งหน้าและหลัง อันนี้ก็ดำมากสาหัสเลย ทำเสร็จพี่ช่างก็ใจดีนะฮะ จัดการล้างให้ด้วยเลยนะครับวันนี้ ฝากไว้ด้วยครับโอเล่บิ๊กไบค์เซอร์วิสวงเวียน